ไอ้นครราชสีมา
อ๋อพุทธเออ
ไม่ใช่คนนี้
พอพุทธอ่ะอ๋อ
ออกกำลังกำลังเดินมาครับ
โอเค
อันนี้อันนี้มันจะรู้ดีเรื่องนี้ เพราะว่าวันนี้เราต้องเอาระเบียบหกสี่มาดู
อืม
ว่า มัน เพราะล็อตนี้เป็นล็อตที่ออกโดยระเบียบหกสี่
อ๋อ
หกสี่
ใช่น่าจะใช่เพราะว่ามันเพิ่งนี้
หกหกสี่เนี่ยมันไม่ผ่านไอ้
อ๋อใช่ไปไปคณะกรรมการ
ไม่ผ่าน โอเค
อ่า
มันก็ปุ๊บปุ๊บได้
ของ
ทีนี้มันก็จะมี
ของรายนี้อนุพงศ์นี้ ระวางเดียวกันนี่มีสองแปลงแต่ว่าที่ขึ้นรูปแปลงที่ได้สปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งมีแปลงเดียวอีกแปลงหนึ่งยังไม่รู้ว่ารูปแปลงอยู่ตรงไหนแต่ว่าอยู่ในระวางเดียวกัน
อ่า เออ
ป่าจำแนกป่าทวที่จำแนกให้สปกครับนี่ครับ
ป่า อยู่ในเขตจำแนกมา
ป่ามติ และจำแนกให้สปกปีปีตามสูตรเหมือนกัน
ไม่เขาลูกนี้นะ
อ่าครับจุดสีเขียวคือที่เราเนี่ย
อยู่
เราเช็คอ่านี่แผนที่อ่า
แล้วมันอยู่ในช่องนี้
อ่าช่วงนี้ครับ
ไอชิ้นเดียวกับไอชิ้นที่เราขยายผลอยู่ดิใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมอีกใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ไหม
เดียวกันไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ไอเส้นที่เส้นที่ตกนี่ไงไอเนี่ยเขตเกตตรงนี้แต่ว่าเป็นแผนที่เดียวกันใช่ไหมฮะ
เออ ไม่น่าใช่ อันนี้มันอยู่ในแปลงที่
เนี่ยที่มันมัน
อืม
อันนี้แปลงที่อยู่ในเขตอุทยานแล้ว
นี่นี่จุดนี้จุดนี้ที่ที่เขียวที่เราจับตัวเนี้ย
อ๋ออยู่ถึงเรายืนนี่ใช่ไหม
เออ
มันเลยถึงนี่เหรอ
นี่ครับ
ใช่ไหมจุดเดียวกันไหม
เอ่อถ้าอยู่ฝั่งน้ำนี่ ตรงนี้มันเป็นโฉนดไปแล้ว
อ่าแต่นี่
อ่า
แต่ว่าไอ้ฝั่งฝั่งที่มันออกนี่คือฝั่งข้ามห้วย
คนละฝั่งเออ
ข้ามห้วย
ลำตะคองไปฝั่งโน้น
เป็นภูเขา
อันนี้ก็ก็บอกว่าอยู่ในพื้นที่จำแนกนะ
นี่เราเรายืนอยู่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับเรายืนอยู่ตรงนี้นะ นี่ฮะเรายืนตรงนี้
อืม
นี่คือรูปแปลงที่เป็นสีส้มเนี่ยคือ
อ่า
อืม
รูปแปลงสปกสี่ขีดหนึ่ง
ครับ ก็คง
แต่พี่ก็บอกว่ามันอยู่ในที่จำแนก
อ๋อครับอยู่อยู่ภูเขาลูกนี้เหรอครับ
อยู่อ่ะ ใช่อยู่ตรงนี้
อ่านั่นแหละจุดที่เขียว
อืม
ที่เราจับมาอ่านั่น
เนี่ยสีเขียวเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ไหมจุดเดียวกันเนาะ
แต่ตอนที่เราตรวจไม่ไม่ใช่ที่จำแนกใช่ไหม
นี่นี่ภูเขาเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ครับที่เจ้าที่จำแนกจะอยู่ฝั่งน้ำฝั่งนี้แล้วก็
ไม่ใช่
อันนี้เราอ่าเดี๋ยวเข้าไปเช็คอีกทีนะ
ฝั่งฝั่งนี้ไม่มี
อืม
เอาใช้ทีกันแล้วกัน
เนาะ
อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะแต่ข้อมูล
อันนี้ข้อมูลกันของ
แต่แต่นี้วันนี้จำแนกไม่จำแนกก็เอาดูเรื่องเรื่องสถานะพื้นที่
ทางที่ เรื่องฐานะใช่ใช่
สถานะไอ้อะไรอ่ะพอส่วนนี้อ่ะไอ้ไอ้ที่ดินเนี่ย
เก๋เก๋
เก๋ไหนเก๋เก๋เก๋มาให้ดู เก๋มาป่ะ เดี๋ยวเราไม่มีมากันไม่หมด ฮะ
เอาติด
นี่ผมอีก
ได้ได้ครับติด
ผมเลย
อ่าสวัสดีสวัสดี
เดี๋ยวผมเผลอด่าเข้าไปนี่มันนี่บางคนโอ้โหทำไม
เออ
นะเดี๋ยวตบตีน
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วเห็นแล้ว
อะไร นี่คือแปลงนี่
ใช่
อันนี้แม่น้ำใช่ไหมลำตะคองใช่ไหม
คลองลำตะคอง
แต่เราจะยืนอยู่อยู่ข้างข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่
อยู่ข้างนอกอยู่อ่านะครับ
แต่ตัวแปลงเนี่ยมันจะขึ้นไปบนไอ้ไอ้เส้นสำคัญต้องข้ามแม่น้ำมาแต่อยู่ข้างบนนี้อ่าอยู่ข้างใน
เส้นข้างเส้น contour ข้างในเลย ครับ
อืม
อืม
โอ้โหเส้นชันมากเลย
อ่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวพอข้ามไปก็เราจุดอันนี้อีกทีกันแล้วกันอ่านะจิ้มอีกทีนึงครับใช่ไหม
ที่ได้ได้
ทีนี้หลักเกณฑ์ไอ้เก๋มันสรุปให้ได้ไหมล่ะโอเค อันนี้มีมวลชน
ครับครับ
เขามาดู
ชาวบ้านก็มาดูด้วย
ใช่ครับชุดชุดที่มารอบก่อนด้วยชุดที่มาตอนเข้าไปตรวจแปลง
มามาดูมาสังเกตการณ์ใช่ไหม
ครับมาสังเกตการณ์
อ่า
แล้วก็ตอนนี้เจ้าที่ตรวจเนี่ยมันจะมีฝั่งหมุดสปกอยู่ฝั่งนี้จำนวนจำนวนสองหมุด แล้วข้ามน้ำไปฝั่งนู้นเจอสามหมุด
อืม
แต่
ก็เราไปเน้นในแปลงหลักนะ
ครับ
อันนี้เราจะข้ามตรงไหน
มี
ข้ามฝั่งโน้นเลยตรงนู้นหัวมุม
อ่า
มีเชือกให้ปีนขึ้นไป
อ่า
คือหลักที่ปักเนี่ยปัก อมแม่น้ำด้วยนะครับ
อ๋อ
คุมแม่น้ำด้วยตอนนี้
อ่า
หลักที่ปักก็คุมแม่น้ำด้วย
ทีนี้หลักเนี่ยเราเนี่ยเรายังไม่เห็นตัวเนื้อไอ้ไอ้ของเขาแต่เราก็ต้องบันทึกหมุดทุกหมุดนะ
ใช่ครับเดี๋ยว
เราสงสัยหมุดไหนเราก็ต้องถ่าย
หมุดพิกัด ครับ
เก็บเลย ทีนี้อย่างนี้วันนี้ก็ลองอธิบายให้สื่อเขาฟังที่ว่าเนี่ยเรามาตรงนู้นนะไม่ใช่ตรงนี้นะข้ามแม่น้ำแบบอีลองอธิบายว่าเดี๋ยวครับ
ครับตอนนี้เรามายืนอยู่จุดกลางแปลงกลางแปลงหมายถึงว่าอยู่ข้างหลังผมเนี่ยที่เราเห็นเชฟสีเขียวที่ผมให้ดูนะครับที่มันโค้ง ตีนเขา นะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่กลางแปลงพอดีถ้าผมมองอย่างเงี้ยข้างหลังผมเนี่ยเหมือนที่ผมกางแขนออกไปนะครับฝั่งซ้ายก็อีกประมาณร้อยกว่าเมตรขวาอีกประมาณร้อยกว่าเมตร นะครับ
ขึ้นไปถึงต้นไม้ขาวตรงนั้นนะ
แล้วก็ขึ้นไปจนถึงต้นไม้สีขาวตรงนู้นนะครับ
เกือบ อ่า
สูงขึ้นไปจนต้นไม้สีขาว นะครับ ความกว้างของเอกสารที่เขาทำมาเนี่ยน่าจะประมาณสักสี่สิบกว่าเมตรนะครับความกว้างนะครับยาวเนี่ยสองร้อยกว่าเมตรนะครับเนื้อที่รวมทั้งหมดยี่สิบเก้าไร่นะครับ ผมสมมุติว่าเรา จุดตรงนี้ที่เรายืนเนี่ยก็เหมือนอยู่ฝั่งฝั่งน้ำ นะครับอยู่กลางแม่น้ำ นะครับก็ออกไปทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในจุด เราพบหลักสปกทั้งหมดฝั่งนี้สองหลักหมายความว่าหมุดที่ปักเนี่ย นะครับสปกก็คือ คุมแม่น้ำลำตะคองด้วย นะครับติดอยู่แม่น้ำลำตะคองด้วยแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะขึ้นไปบนเขาอีกสามหมุด นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเดินทั้งหมดเนี่ยครับก็อาจจะเจอทั้งหมดแต่ว่าป่ามันรกมากนะครับเราทำมาอาทิตย์หนึ่งแล้วเราค้นได้เพียงห้าหลัก นะครับตรงนี้จะได้เข้าใจตรงกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้อ่าครับ
โดยสรุปเนี่ยคือว่าเพราะอะไรแปลงนี้จึงออกสปกไม่ได้ จึงสงสัยว่าออกน่าจะผิด ในในแปลงนี้มันเป็นป่าอะไรอยู่ในไงโดยสรุปว่าว่ามันออก
เอ่อคือคืออย่างนี้เบื้องต้นเนี่ยนะฮะ มันอยู่ในพื้นที่จำแนกก็จริงนะฮะ แต่แต่ต้องเข้าใจนะฮะนะว่าพื้นที่ที่มันจะออกเป็นสปกได้เนี่ยข้อที่หนึ่งเลยนะมันต้องเป็นพื้นที่ที่มันไม่ได้เป็นป่าสมบูรณ์แบบเนี้ย นะฮะป่าสมบูรณ์นะออกไม่ได้สองเนี่ยพวกสวนป่าที่มีภาระผูกพันเนี่ยไม่ได้โดยเด็ดขาดสามคืออะไรเขาใช้ว่าพื้นที่ที่มันมีระบบล่อแหลมระบบนิเวศล่อแหลม อันนี้ล่อแหลมไหมลองดูแล้วกันนะนะล่อแหลมต่อเนี่ยที่มันเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าเนี่ยก็ออกไม่ได้อีกอันนึงคือ slope ความชันก็ต้องมาดูด้วย
สูงชัน
slope ความชันเนี่ยจะเห็นว่าขนาดเนี้ยที่เรายืนอยู่นี่โฉนดนะเขาออกให้ได้ แต่ตรงนู้นเนี่ยยังไงก็ออกไม่ได้เพราะมันเกินสามสิบห้าองศา เนี่ยดูด้วยสายตามันเกินอยู่แล้วล่ะมันชันมากขนาดนี้แล้วที่สำคัญเนี่ยมันไม่มีร่องรอยการทำประโยชน์แล้วที่สำคัญสุดท้ายคือ นิติวิทยาศาสตร์คือการอ่านแปลภาพ นะอ่านแปลภาพทางพญาเสือเขาอ่านแปลมาเนี่ยมันมันก็ชัดก็เป็นข้อสงสัยก่อนนะวันนี้เป็นข้อสงสัยก่อน แล้วข้อสุดท้ายคือวันนี้เขาเจอหมุดไง เขาเจอหมุดแต่เขายังไม่ได้เห็นหน้าตาแต่เขาก็สืบค้นมาว่าเอ้ยมันมีรายชื่อคนเนี่ย ที่ที่ได้ผ่านเกณฑ์การพิจารณาเนี่ยก็ยิ่งสงสัยไปใหญ่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเป็นเกษตรกรนะ คำว่าเกษตรกรก็หนึ่งเกษตรกรอยู่แล้วสองก็คือคนที่อยากจะเป็นเกษตรกรแต่ก็ต้องเป็นผู้ยากไร้ที่ดินอะไรมันจะมีหลักเกณฑ์ของเขาอยู่ตามระเบียบนะทีนี้ที่เห็นชื่อแล้วมันก็ก็อยู่ปทุมวันนะนะ ใช่ไหมอย่างที่พอชัยวัฒน์บอกนะอันนี้ไม่ได้ไปโจมตีใครนะอันนี้เป็นข้อมูลที่มันมันสืบค้นได้เลยเห็นได้เลยก็เป็นข้อสงสัยวันนี้ก็เลยต้องมาให้ได้ข้อยุติเพราะมันมันเชื่อมโยงกับคดีเก่าคดีเก่าที่ที่เขาทำอยู่แล้วแล้ววันนี้เดี๋ยวถ้ามันเกี่ยวข้องกับทางกรมป่าไม้กรมป่าไม้เขาก็เตรียมมารับลูกไว้แล้วนะฮะทางทสจทางอะไรก็บูรณาการกันหมดแล้วก็ทางบกปทส ทางปปปวันนี้ก็มาก็ก็ทำให้ให้ให้เห็นความกระจ่างนะฮะนะฮะแต่อันนี้ก็คือคำเดียวเราเข้าไปดูหมุดแล้วก็เอามาขยายผลถ้ามันเป็นคดีก็ต้องเป็นคดีนะฮะเพราะการที่เอาหมุดมาปักนี่แสดงการยึดถือครอบครอง แสดงความเป็นเจ้าของอยู่แล้วนะฮะอันนี้ชัดเจนอยู่แล้ว
อืม อืม
นะฮะถึงอาจจะยังไม่ได้ถางไม่ได้ทำอะไรก็ก็เห็นว่าเป็นการยึดถือครอบครองยิ่งถ้ามีเอกสารออกมาแล้วก็แสดงการยึดถือครอบครองที่ที่มันมันผิดกฎหมายนะฮะเอางี้ดีกว่าครับ
ครับเดี๋ยวให้หัวหน้าชุดหน่วยพญาเสือเนี่ยได้อธิบายว่ามาเจอร่องรอยอะไรบ้างในการเข้าไปปรับแมคโครครับครับเชิญ
ครับ ก็ข้อมูลชุดนี้ก็คือ ก็ก็คือจากคดีเดือนกรกฎาคมนะครับแล้วก็เดือนสิงหาคมที่ มีผู้รับมอบอำนาจรายหนึ่งนะครับชื่อคุณอนุพงศ์เนี่ยเขาเป็นคนรับมอบอำนาจเข้าไปแล้วก็จ้างคนเข้าไปไถในเขาใหญ่ แล้วคุณอนุพงศ์นี่เราก็มาตรวจอีกครั้งก็พบว่าเขาได้ขอแปลงสปกอยู่ทั้งหมดแปดแปลงแล้วก็มีรูปแปลงแปลงหนึ่งที่ขึ้นอยู่บริเวณด้านหลังนะครับยี่สิบเก้าไร่นะฮะ เป็นของคุณอนุพงศ์นะครับแล้วก็เราเราได้สืบดูแล้วว่าคุณอนุพงศ์นี่ ตอนนี้เป็นเจ้าของเจ้าของไร่ อะไรนะไร่แผ่นดินทองแล้วก็แปลงสปกนี่ก็ต่อมาจากไร่แผ่นดินทอง เราจะเดินตรวจ แปลงสปกเนี่ยไปจนถึงไร่แผ่นดินทองปรากฏว่าพบรอยแมคโครเนี่ยขึ้นมาจากทางไร่แผ่นดินทองแล้วก็ตีเป็นแนวถนนขึ้นมาตอนนี้ตีขึ้นมาสองเส้นนะฮะ แต่สองเส้นนี้ยังไม่สุดน่าจะตีได้อีกสองเส้นก็คือรูปแบบของการขุดดินเนี่ยก็คือขุดดินแล้วเอาหินออก เอาหินออกแล้วเอาหินไปเรียง ทำตลิ่งของ ไอ้ลำตะคองครับแล้วข้างบนนี่ก็จะเหลือแต่เป็นที่โล่งๆเป็นถนนที่เดินเข้ามาได้ ในพื้นที่เนี่ยเราเราพบร่องรอยการใช้ประโยชน์ของช้างป่านะฮะแต่ทางเจ้าที่ เราได้เคลียร์พื้นที่แล้วเดินดูล่วงหน้าแล้วก็ให้เจ้าที่เฝ้าไว้ บริเวณที่ติดกับโฉนดเรียบร้อยแล้วครับ มีเจ้าที่อยู่สี่นายเราเราเฝ้าไว้แล้ว ถนนเนี่ยตีมาถึงครึ่งแปลงแต่อีกอีกครึ่งแปลงยังมีสภาพเป็นป่าคงเดิมอยู่ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะแบ่งหน้าที่นะครับของส่วนของของผอสปก็จะเดี๋ยวจะเอาเจ้าที่ไปวางพิกัดหมุดนะครับว่า จับพิกัดจับแปลง ในขึงกับกับหมุดที่เขาปักไว้นะครับ ที่ผมให้ข้อสังเกตและที่สำคัญก็คือหมุดเนี่ย ไม่ได้ปักฝั่งบกนะฮะ ปักฝั่งน้ำ ค่อมแม่น้ำไปอยู่ฝั่งนู้นด้วยแสดงว่าสปกเนี่ยให้ทั้งน้ำ นะครับลำตะคอง นะครับ นะครับปักตลอดฝั่งนี้ครับหมุดเนี่ยอยู่ฝั่งนี้สองหมุดนะครับอยู่ฝั่งนู้นที่เราเห็นสามหมุดแสดงว่าฝั่งนี้ก็จะมีหมุดอยู่ด้านหลัง นะครับแต่เราวันนี้เราใช้เวลาประมาณอาทิตย์กว่าเนี่ยเราเจอห้าหลัก นะครับเดี๋ยวก็ให้ทางสจป นะครับทาง โคราชใช่ไหมฮะครับได้ชี้แจงว่าเราจะเดินต่อยังไงแล้วก็เดี๋ยวภาระหน้าที่ภารกิจของ เดี๋ยวไปตรวจสอบแล้วถ้ามีในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ ของกรมป่าไม้จะเดินต่อด้วยครับเชิญนะ
ครับในส่วนนี้นะครับเเราจะเข้าไปจับพิกัดก่อนนะฮะว่าหลักสปกมันมีที่ไหนบ้างแล้วมาวางวงรอบเบื้องต้นไปก่อน ต่อจากนั้นนะครับเราก็จะต้องประสานกับสปกนะฮะเพราะว่าเรามีเพียงแต่เอกสารที่เป็นชื่อแต่ว่าไอ้ที่เป็นหนังสืออนุญาตของสปก สี่ศูนย์หนึ่ง จริงๆอ่ะเรายังไม่เห็นเพราะนั้นเราคงต้องขอให้สปกเนี่ย แจ้งเรามาถ้าตรวจสอบว่าได้ออกให้กับใครที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ ถ้าออกโดยไม่ชอบอย่างนั้นเราก็ต้องดำเนินคดีในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ
ครับไปเดี๋ยวเราเข้าพื้นที่กันก่อนไป หัวหน้าตัวพญาเสือกับทีมนะครับนำเลยครับนำเลยครับ
เดี๋ยวเข้าไปในพื้นที่แล้วมันจะหลุดไหมเนี่ย อ่าไอ้หนูคอยตามป่า
พี่บอส สวัสดีครับบอส ตรงนี้ประมาณ ยี่สิบเก้าไร่
อยู่ในแผนที่ตัวเดียวกับที่ขยายผลจากแปลงมะม่วง
ใช่
นี่จำแนกแต่ว่า
เออไม่ใช่อีกแปลงหนึ่งแปลงสิงหา
แปลง
แปลงสิงหาที่เป็นผู้หญิงที่ทำหน้าที่ขายอสังหาริมทรัพย์
อ่า อ๋ออีกอันหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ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 ใช่
จ้างคนเข้าไปไถ
ไอ้พนวัตเนี่ยมันก็จะมีอีกแปลงหนึ่งแต่มัน
พนวัต
มันมันก็พนวัตก็คือที่จะไปเชื่อมโยงกับแปลงป่าโศก
อ่า
บุกลุกแล้วครับบุกลุกขึ้นมาฝั่งโน้นขึ้นแต่
อ่าครับ
บุกลุกขึ้นขึ้นมาครึ่งหนึ่ง
นี่เราน่าจะเริ่มอย่างนี้
ประมาณ
ใช่เนี่ยหมุดทั้งหมด
นี่สภาพเป็นแบบนี้
มันคุม ใช่
อ๋อ
นี่มันปรับแล้วพี่นี่มันปรับแล้ว
รุ่นแนวแนว
นี่มันปรับแล้วมันมันปรับมาแล้วชั้นหนึ่งเนี่ย
ช้างเพิ่งจะมาอยู่สองสามวันนี้
ครับ อืม
เข้าอ่ะ
ครับผม นี่จะเป็นเส้นทางช้างเดินกลับไปนอน
อืม
ระบบนิเวศแบบนี้มันออกให้ไม่ได้ ไม่ใช่คำว่าระเบียบระบบนิเวศที่มันล่อแหลมอ่ะ ที่มันล่อแหลมล่อแหลมอ๋อ ทีนี้เอาลงนี้อ่ะลงตรงไหน
อันนี้หมุดหนึ่ง
อ๋อหมดหนึ่งอ่ะ
เอ่อเจอหมุดครับเขาจะเดินสำรวจมาจากทางโน้นครับ
เหรอ
แล้วก็มาถึงหมุดนี้แล้วเขาจะยิงไปตรงโน้นมันจะมีสีแดงอยู่บนต้นไม้ตรงโน้นอีกจุดหนึ่งครับ
อืม ไอ้ต้อง
แต่เจ้าที่ยังไม่ได้ไปค้นฝั่งนี้ยังไม่ได้ค้นเลยเดินยาก
ไหนวะ
อืม
บอลไหน
ตอนเช้าเดินได้แค่ฝั่งนี้
ลูกศรอยู่ไหน ลูกศรอยู่ไหน
ครับ
ลูกศรอยู่ไหน
แต่มันยังไม่ข้าม
ไอ้น้อยน้อยลูกศรอยู่ตรงไหนสีแดง
แต่นี้มันยังไม่เข้าแปลงใช่ไหม
ยังครับ
อืม
ยังแต่ว่าเขาทำไมเขาตีมาฝังไว้ตรงนี้เราไม่มั่นใจ
อืม ต้องอธิบายเขานิดนึงครับเอ่ออย่างนี้นะฮะตอนนี้เรายังไม่ได้เข้าในแปลงที่สงสัยนะ แต่ว่าเจอหมุดหมุดหนึ่งหมุดนี้เดี๋ยวเขาก็ต้องสแกนด้วยนะฮะ นะฮะ
เดี๋ยวผมหลบให้
จะเห็นว่าตอนนี้เรายังอยู่ฝั่งแม่น้ำนี้ แต่ว่าแปลงที่เราจะตรวจคือคือฝั่งนู้นนะฮะที่ขยายผลทางพญาเสือเขาขยายผลมานะฮะ นะฮะ แต่ว่าเขาเจอหมุดตัวนี้ก็ก็ก็เขาต้องเก็บไปด้วยเก็บละเอียดนะฮะ
ทางนู้นไม่หมดไหม นี่
มีมีหมุดตรงหัวมุมนั่นอีก
คนมุมเดี๋ยวไปดูหมุด
ครับแล้วก็ข้ามต้นไม้ไปก็จะมีเลยสามหมุด
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ครับ แล้วที่เหลือก็เป็น
เพราะโดยปกติมันจะไม่ออกค่อมค่อมแม่น้ำ
ใช่
เขาออกหมุดข้างเดียวครับเขาวางหมุดแค่ข้างเดียวข้างบนนี้เข้าใจว่าต้องรอไมโครตีแปลงก่อนถึงจะไปวางหมุดได้
อืม
มันยังไม่สุดเขาก็เลยไม่ได้
เออขึ้นไม่ได้
ผู้ตรวจครับฝั่งนี้เป็นฝั่งนี้เป็นโฉนดแล้วถูกไหม
มันขึ้นไม่ได้ เป็นโฉนดแล้วครับเป็นโฉนดครับ
ตอนนี้เป็นโฉนด เป็นโฉนดทีนี้อย่างนี้ ไอ้หมุดตรงนี้เป็นหมุดต้องสงสัยเก็บไปแต่ว่าจริงๆแปลงเนี่ยมันอยู่ข้างหน้า
อ๋อ อ๋อ
นะฮะอันนี้อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นตัวประกอบที่เขาสงสัยพญาเสือเขาสงสัยก็เลยให้ดูเก็บไปด้วย
เพราะถ้าบอกว่าหมุดนี้เป็นสัญลักษณ์ของฝั่งนี้ไม่ใช่เพราะฝั่งนี้มีโฉนดไปแล้ว
เป็นโฉนด
อ่าใช่
เพราะนั้นหมุดนี้จะเป็นการแสดงถึงแปลงฝั่งนี้ไม่ใช่แน่นอน
ไม่ใช่ครับไม่
แต่กำลังสงสัยว่าหมุดนี้น่าจะแสดงสิทธิ์ฝั่งนั้น
อ่าอืม อ่า
แต่เหตุใดจึงถึงขนาดค่อมแม่น้ำ
มาอยู่ตรงนี้ ใช่มาคว่ำแม่น้ำเพราะโดยปกติเนี่ยคว่ำแม่น้ำไม่ได้ แต่ทีนี้พอเจอหมุดแบบนี้ก็ต้องเก็บไปตรวจให้ละเอียดให้ได้ข้อยุติ นะฮะเพราะว่าแต่ละหมุดเนี่ยมันจะมีเบอร์มีเลขอยู่แล้ว
บนบนหัวหมุดมีอะไรนะครับโอเค
ใช่
มีสป
ขอ
ทอดทอดทอด
กสามศูนย์ครับ
ขอขอโทษเจ้าหน้าที่ออกได้ไหมครับบนหัวหมุดจะมีชื่อโอเคเอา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  จี พี เอสวางข้างได้ไหมครับ
วางข้างๆ
อ่าฮะ
โอเคอันนี้จะมีสปกสามศูนย์หนึ่งห้าเก้าสองเนาะ
นะฮะหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสองเดี๋ยวเราข้ามไปมันก็อาจจะไม่ใช่หนึ่งห้าแปดสองแล้วแต่ละหมุดมันจะมีความหมายของมันนะอ่าอ่ามีที่ของมันนะฮะเวลาเราเปิดดูเพราะเอิญไม่มีตัวอย่างของไอ้เจ้าสปก
อ๋อจะมีซีรีส์ของมันโอเค
เชือกสีแดง
มา บนบนสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งที่เขาออกเขาก็มีเบอร์หมุดอยู่นะ
ครับ
เขาจะมีเบอร์หมุดพวกเขาเลยนั่นแหละคือการตรวจสอบเพราะเอิญไม่ได้มีตัวอย่างไอ้สปกมามีไหม เออ
เอ๊ะแต่โดย
ตัว
ลำน้ำมันไม่น่าจะออกโดยปกติคือไม่เกี่ยวกับสปกอย่างเดียวไหมครับโฉนดก็ออกคล่อมได้ไหม
ออกไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อย่างอย่างนี้เขาถือว่าถ้าออกอย่างเงี้ยมันออกโดยไม่ชอบอยู่แล้วถ้าคนครอบครองก็ถือว่าบุกรุกลำน้ำ นะครับ
นี่ถ้าถ้าสมมติว่าชอบนะหมายถึงว่าเจ้าของแปลงนี้ก็จะเป็นเจ้าของ เจ้าของฝั่งนี้ไปถึงนี่แล้วก็เจ้าของฝั่งนู้นไปด้วยน้ำอาจจะอยู่ในเขตเขาด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
คงคงคง
คือ
พูดถึงว่า
จุดจุดนี้เขายังไม่ได้เข้าเอาไมโคร
พูดถึงว่ามันมันออกทับลำน้ำไม่ได้
ไม่ได้อยู่แล้วครับ
เข้ามาครับถ้าเอาไมโครเข้ามาเนี่ยเขาจะดึงหินลงมาแล้วก็ตลิ่งเขาจะทำตลิ่งใหม่
อันนี้เป็นหมุดสงสัยเฉยๆเดี๋ยวเขาขยายผล
ครับ เดี๋ยวถ้าไปดูด้านหน้าจะเห็นบริเวณที่เป็นตลิ่งเนี่ยเขาจะเรียงหินไปหมดเลยครับ
เดี๋ยวเราข้ามไปดูฝั่งนู้น
อันนี้ลำตะคองใช่ไหม
อันนี้ผมผมยกตัวอย่างนะครับคุณมนตรีแต่ละหมุดมันจะมีเบอร์ของเขา เนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหม
มีมี
เนี่ยเวลาเขาขยายผลเนี่ยเนี่ย
มีหมายเลข หมายเลขบุตรกำกับ
หกสามห้าแปดเจ็ดสามศูนย์ห้าเนี่ยแต่ละหมุดเนี่ยมันจะไม่ซ้ำไง วันนี้เขาเห็นตรงนี้เขาก็เลยสงสัยเดี๋ยวเขาไปตรวจ แต่เดี๋ยวเราเข้าไปในแปลงก็จะเห็น
อ๋อจะมีเลขบุตรมาแล้ว
มี ทุกหมุดจะไม่ซ้ำกันนะฮะอันนี้คือคือเป็น
อันนี้ตัวอย่างแปลงอื่น
ครับไปอ่าครับครับ
อันนี้ตัวอย่าง เดี๋ยวเราเข้าไปในแปลงคุณนะ
ครับเดี๋ยวเราไปดูบุตรที่สองครับ ด้านหลังเราครับเดี๋ยวเดินต่อ
ไม่เป็นไรตุ้ยเดี๋ยวว่ากันอ่าได้ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวที่ผมส่งให้
ตัวอย่างบุตร
ดันไปจำแนกให้สปก
อันนี้มี mark ด้วยที่เจอได้
อะไรล่ะ
อันเนี้ยเขาลูกเนี้ยดันไปจำแนกให้สปกต้องเป็นป่าไม้ถาวรตามเดิม
ไม่ไม่จำแนกจำแนกก็จำแนกในส่วนคืนเขาต้องคืนไง
ถูกครับอันอันนี้ก็ต้องว่ากันนะครับพี่ต้องว่ากัน
ใช่ อ่าต้องว่ากันแต่ลักษณะของพื้นที่มันมันให้ไม่ได้มันไปปักหลักไม่ได้
ไม่ใช่วิชากัน
อันอันนี้คือก่อนหน้านี้เจอไหมคะพี่
ไม่ไม่เจอเพิ่งเพิ่ง
เจอเมื่อกี้เลย
เพิ่งมาเจอเมื่อวาน
อ๋อเจอเมื่อวาน
แกระวังตกนะ เดินขอบขอบ
มีเจ้าหน้าที่นำไปที่หมดแล้วครับไปยืนรอที่หมด ผมบอกลากันเรียบร้อยแล้ว
ยืนเมื่อกี้ยืนใกล้ไม่ได้
ไม่
เสาที่
ไอ้นี่
คนเยอะนำเดินตลอดแนว
ที่ตาม
<laughs> ที่จะ
ยืนประจำหมุดไว้ก็ได้ค่ะ